ครับวันนี้ก็พบกับผม Tiger zaza Game D Channel นะครับ ผมก็ถ่ายมาเกือบสิบรอบแล้วแหละที่ถ่ายมานะฮะ ก็มีคนมากวนฮะ ผมก็แม่งเสกมาแม่งเลย แบบมีคนเข้ามาเล่นในเซิร์ฟผมแล้วมันมากวนครับ แบบเข้ามาขอเข้ามาด้วยแต่มันมากวนตลอดเลยเนี่ย ผมก็ทนไม่ได้อะ คุณคุณคุณทนได้ปะล่ะ มันมากวนตลอดตลอดเลยเนี่ย เสกมาแม่งเลยสัตว์ อืมอย่าให้กูเห็นมึงอีกนะ เบื่อมากตอนนี้ แบบมีเสียงรบกวนบ้างงั้นอะแบบมีเสียงรบกวนมา แล้วแต่แม่งจะรบกวนเนี่ย กูไม่มีแล้วกูไม่สนแล้วเว้ย ถ่ายมาหลายรอบแล้วด้วย น้องมารบกวนมีเสียงอะไรเงี้ยกูก็ไม่สนแล้ว เสียงอย่างนี้แหละแม่งสัตว์เอ้ย กูก็เบื่อมันจริงๆ เห็นไหมแบบเสียงอ่ะผมอยู่ภาคอีสานก็ต้องเข้าใจอ่ะ เสียงพูดแม่งโคตรเสียงดังเลย อยากตบปากแม่งไม่ฉีกเนี่ยอย่างเงี้ย กูก็ว่าจะไม่พูดด่าแล้วแต่กูทนไม่ได้ ไม่แอคกูก็ไม่แอคแต่กูอยากด่าคนเฉยๆนี่แหละ กูทนไม่ไหวจริงๆต่อให้มีเสียงรบกวนเท่าไหร่กูก็ไม่กูกูก็ไม่หยุดถ่ายแค่นั้นแหละ นะผมก็บ่นมามากแล้วนะครับ เนี่ยมีเสียงอย่างเงี้ย เสียงร้องด้วยเห็นไหม แม่งเอ้ยตกอีก ของหายก็ช่างฮะ ผมก็จะเสกมาแล้วกันนะทอง ยังไงก็ช่างฮะเสกมาแม่งเลยนะครับ ยังไงกูจะยังไงกูก็จะเสกมาทองอะไรเงี้ยมาไปดีเอ็นแม่งเลยแบบแบบ แบบโกงๆเลยอย่างเงี้ย ทนไม่ไหวแล้วฮะ กูทนไม่ไหวแล้วแม่งเสียงก็โคตรดังอยากร้องไห้เลยตอนนี้ กูไม่ไหวจริงๆทองอันนึงใช่ไหมเมื่อกี้หลงลงไปกูจะเสกมา อันนึง ยังไงก็ให้มันรู้กันนะ ใครจะแน่กว่าใครวะ ก็อาจเห็นผมโกงนะฮะแบบผมก็ทนไม่ได้จริงๆผมอัดมาสิบรอบแล้วเมื่อกี้รอบละประมาณ ห้าหก นาที แล้วก็ทนไม่ไหวแม่งเอ้ย เบื่อ ซีรีส์นี้คงจะเป็น part ที่สิบเหมือนเดิมนะครับแต่จะเป็นการโกงไป ดี เอ็น ให้ไวที่สุดนะครับก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวมีซีรีส์ใหม่มาอีก เพราะซีรีส์นี้ผมทนไม่ได้จริง นะ ต้องเข้าใจผมว่าถ้าคุณเป็นผมตอนนี้ก็ อยากร้องเลยบอกว่าอย่างเงี้ยแค่นั้นแหละ อยากร้องเลย ถ้าคุณเป็นผมเนี่ย ยังไงผมก็ไม่หยุดถ่ายฮะ ต่อให้เสียงดังเท่าไหร่ ผมก็ไม่หยุดนะครับ ต่อให้เสียงดังเท่าไหร่ก็ไม่หยุดนะ ครับ ก็ ไปต่อกัน เลย ไปเรื่อยๆ เหมือนรถขายโอ่ง ก็ตอนนี้เริ่มใจเย็นลงแล้วฮะ แต่เสียงดังก็หมดแล้วแหละนะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ และที่ผมโกงมาก็แบบ ยังไงล่ะ ตกแล้วมันของหายอ่ะ ทีแรกมันตกไม่หายนะ ทีนี้มันตกแล้วมันหาย ตอนเล่น ศูนย์จุดสิบจุดห้า มันไม่หายฮะ แต่ มาเล่นไอ้นี่มันหาย ต้อง ขออภัยด้วยนะครับ คุณน่าจะเอาหินมามากกว่านี้ ได้ให้ได้กลับไป เลยอย่างนั้นนะ part นี้คงจะไม่ถึงห้านาทีที่ผมคาดไว้อะ เพราะว่า part หกก็เสกมา แล้วก็ไป ดี เอ็น เลย นะครับ คงจะไม่รออะไรแล้ว ไป ดี เอ็น มาก็ ใช่ไหม นะ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะ ก็ ระบายอารมณ์ไปแล้วล่ะเมื่อกี้ ก็ไม่อยากพูดคำหยาบเท่าไหร่นะครับ แต่ แบบไอเนี่ยมันพาไปไง ใจมันไปแล้วไง คำหยาบอะ มันโกรธมัน มีอะไรวะเรียกว่าอะไรวะ โทสะนะครับ ต้องระบายออกมา ก็ระบายไปเสร็จแล้วก็แค่นี้ ถ้าไม่มีเสียงดังอย่างเงี้ยผมก็จะอัดได้นะครับ อัดได้นานด้วยนะฮะ ประมาณสิบกว่านาทีไม่ถึงสิบห้านาทีมันจะลงไม่ได้นะครับ ใจเย็นลงละ สบายแล้วก็ มีเสียงดังก็แล้วแต่นะครับ อย่า อย่าบอกว่าทำไมมีเสียงดังมารบกวนบ่อยจังนะ ก็ คุณลองฟังของคนอื่นดูครับ คนอื่นยิ่งมากกว่าผมอีกนะฮะ ผมก็หาที่เงียบที่สุดแล้วแต่มันก็ไม่เงียบนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเก็บทองเก็บอะไรไว้เลย ไปทางนี้แหละ น่ะ นั่นน่ะ เสียงแม่งเอ้ย กูว่าจะไม่พูดแล้วแหละ แต่มันก็บังคับให้พูดน่ะ ใช่ไหม ก็เออ กูว่าจะไม่พูดต่อยเสียงดังเท่าไหร่ก็ช่าง นะครับ เอาทองไอ้นี้ก่อนนะ แล้วก็จะหยุดเพียงแค่นี้ เดี๋ยว part หน้าคงจะไป ดี เอ็น กันเลยนะครับ คงจะไป ดี เอ็น กัน part หน้านะครับ เอ้ย ไม่ใช่ไปนรกสิ ดี เอ็น โลกมังกรนะฮะ โลกมังกรนี่ เอ้ย ดี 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 เอ็น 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 ตกซ้ำ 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 เมื่อกี้มีใครเข้ามาในบ้านไม่รู้ ไม่รู้จัก เสียง เสียงแม่งกูเบื่อที่เสียงนี่แหละ เบื่อมากที่สุด พ่อมึงตายได้ยังไงมึงพูดเสียงดังขนาดนั้นพ่อมึงตายได้ยังไงวะไอสัตว์ ก็จะไม่พูดนั่นแหละ บังคับให้ด่าอย่างนั้นอ่ะ อัดมาสิบรอบแล้วอ่ะ คนที่พูดเนี่ยก็ไม่ใช่คนครอบครัวผมหรอกครับ เป็นคนอื่น กูเบื่อ เบื่อมากๆตอนนี้ ก็เบื่อตอนมันแหลกด้วยนะก็ได้ก่อนนะ สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับ อาจจะมีเสียงดังรบกวน อาจจะมีคำหยาบบ้างใน part นี้นะครับ ก็ขออภัยด้วย มันอดไม่ไหวจริงๆที่จะไม่ด่านะ part หน้าคงจะสร้างบ้าน แล้วก็ไป ดี เอ็น เออ ไป ดี เอ็น ก่อน ไม่ใช่ดิ นรกเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ ดี เอ็น หรือเปล่าไม่รู้ ผมก็พูดแต่ ดี เอ็น ดี เอ็น นี่แหละ สำหรับวันนี้ก็ต้องพอแค่นี้ สวัสดีครับ